ฮัลโหลวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องอะไรวันนี้ ตะกร้าฟันสวยไหนดูฟันข้างในซิฟันข้างในเป็นยังไงนะ ฟันข้างในเป็นยังไงบ้าง
เห็นที่เชื่อบ่วิดีโอด้วย
ฟันเป็นยังไง ฟันเป็นยังไง ฟันเหลืองฟันเหลืองแล้วมีฟันอะไรอีก ฟันหลอมีฟันอะไรอีก ฟันผุอ่ะใช่ใช่ฟันผุแล้วมีอะไรอีก ฟันหักท่านี้ล่ะ ฟันสวยไหมคะ ฟันสวย วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่อง ฟันเก่งมากเลย ในห้องไหนมีแปรงสีฟันกับยาสีฟันแล้วนะ มีป.4 ป.ไหนอีกป.3 ป.2 ป.1 มีหรือยังคะเดี๋ยวป.1 ต้องจัดหาเดือนนี้แน่เลยที่เชื่อแน่เลย เหลือป.5 กับป.6 ด้วยเหรอคะ ใช่ไหมคะอาจจะจัดหาได้ ถ้าจัดหาได้ก็จัดหานะคะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องฟันนะเรื่องฟัน คำถามที่หนึ่งถามว่า ถามป.1 ดีกว่าไม่งั้นป.1 ไม่ได้ขนมสักทีป.1 คะเราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะยกมือ ยกมือค่ะ ยกมือค่ะค่ะค่ะน้องเจลค่ะน้องเจลกี่ครั้งคะลูก ค่ะเดี๋ยวค่ะกี่ครั้งนะคะ หนึ่งครั้งไม่ถูกค่ะไหนใครตอบได้ครับป.1 คะอ่ะป.1 อ่ะคุณอะไรนะคะคุณเปียวกี่ครั้งคะลูก
เปียว สองครั้ง
คุณเปียวมาแล้วขนมตรงน้องเปียวหน่อยเปียวมาเลย มาเลย คำถามที่หนึ่งอย่างน้อยเราควรแปรงฟันวันละ2 ครั้ง เอาอะไรหนึ่งห่อเอาอะไร เร็ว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  คำถามที่สองถามว่า ถามป.2มากนี่เราควรแปรงฟันช่วงเวลาไหนคะ อ่ะอ้ำหรือเปล่าคะอ้ำยกไหมอ่ะอังเปายก อังเปาตอบ ตอนเช้ากับตอนนี่ปรบมืออังเปามารับขนมเลย
ดาเหม็นแล้ว
ถามป.3 นะทีนี้นะถามป.3 นะป.3 จ๋า เราควรเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกจริงเหรอรู้เหรอรู้เหรอทุกกี่เดือนเอ่ย โอ้โหเก่งมากมารับรางวัลเลยค่ะเก่งมากเลยนี่ทุก3 เดือนนะคะไปป.4 แล้วนะคะไปป.4 แล้วนะคะป.4 จ๋า เราควรเลือกแปรงสีฟันแบบไหนดีคะ ฮัลโหลป.4 แปรงฟันทุกวันในตอนกลางวันเราควรเลือกแปรงสีฟันแบบไหนดีคะ ไหนมีใครตอบได้บ้างนะป.4 อ่ะพี่ก้าตอบสิคะพี่ก้าตอบหน่อยอะไรนะคะ เลือกแปรงสกปรกใครเลือกแปรงสกปรกมาแปรงเหรอลูกเลือกแปรงที่สะอาดแล้วมีอะไรอีกบอกอีกบอกอีกไหม อ่ะเป็นอะไรนะคะ แปรงนุ่มใช่ไหมคะขนแปรงต้องเป็นยังไงนะคุณชื่ออะไรนะ เพื่อนใหม่คุณยูโรขนแปรงต้องเป็นแบบไหนนะคะ เป็นขนแปรงที่ ไม่แข็งจนเกินไปมารับรางวัลพี่ก้าวมารับด้วยมา ไปป.5 แล้วนะคะไปป.5 แล้วนะคะ ไปป.5 แล้วนะคะ
กดไลค์ให้พี่เหรอ
ป.5 จ๋า ฟัน ฟัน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 แท้มีทั้งหมดกี่ซี่
ขออยู่ไหนไหนนะ
พี่อันปันค่ะ ฮะ32เท่าไหร่นะดิมเอาไหนนะเอาพูดไป กี่ซี่พูดดังๆ32อ่ะถูกอ่ะตบมือ เก่ง
บอกว่ามีรอยเล่มคุณบอกว่า
ไปป.6 แล้วนะคะไปป.6 แล้วนะคะ
ไปทางป.6
ป.6 จ๋า
ใครจะตอบได้ป.6
ฟันน้ำนม
ฟันปลอมก็มี 32ซี่คือกันเดะ
ยากไปไหมนี่ยากไปไหม
เชื่อบ่
ยากไปไหมมีกี่ซี่
ว่าเราเกิดมาเราก็สิมีฟันน้ำนมแล้วเราก็สิ ฟันน้ำนมก็สิหลุดแล้วเราก็ฟันแท้ก็สิเกิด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 
เยอะไป น้อยไป ผิดเท่าไหร่นะคะ20นี่มาเลยโอ้โห
ไม่ละว่าเดี๋ยวเราเรียน
เป็นไงล่ะ
เราเรียน
ว้าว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 เฮ้ยมีคนรู้เก่งเจ๋ง เก่ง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  โอเค ปรบมือหนึ่งครั้ง
บอกนี่สิ
เก่งมากสองครั้ง สามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ให้ดีกว่าเดิม โอเควันนี้จะมาสอนเรื่องการดูแลฟันเห็นนะคะเอ๊ะมีใครบอกได้ไหมว่าฟันเหมือนกับอะไรอะไรในร่างกาย ฟันคือเหมือนอะไรนะ มัน ฟัน มีลักษณะคล้ายอะไรนะคะ กระดูกเก่งมากรับรางวัลค่ะ ฟันคืออวัยวะที่ใกล้เคียงกับกระดูกในร่างกายค่ะ นั่นแสดงว่า ถ้าเราจะดูแลฟันให้แข็งแรงเหมือนกระดูกเราจะต้อง เดี๋ยว ถามพี่ป.5 กับป.6 สิเราจะต้องกินอะไรเพื่อบำรุงกระดูกและฟันคะ อ๋อแคลเซียมเก่งมากมีอะไรอีกคะ อะไรนะคะ ไม่ใช่เพื่อนตอบอะไรเพื่อนไม่ได้ยิน แบบโอ้ยกันยังมากินอะไรเพื่อบำรุงกระดูกและฟันกันยังมาแคลเซียมหนึ่งแล้วมีอะไรอีกคุณอะไรนั่นน่ะ วิตามินซี วิตามินซีจริงเหรอ ไม่ใช่นะวิตามินอะไรนะเหมือนกับซีซีเลยแต่เหมือนกันเลย ไม่ใช่วิตามิน ฮะ ไม่ใช่อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไม่ใช่ไม่เคไม่ใช่ มีอะไรคะวิตามินอะไรนะ วิตามินดีไหนใครตอบวิตามินดีมารับเลยวิตามินดี มารับหนึ่งอัน มันฟันเนี่ยจะเหมือนกระดูกของเราเลยทีนี้การดูแลในส่วนของอาหารหมู่ที่หนึ่งโปรตีนใช่ไหมคะโปรตีนบำรุง ใช่ไหมคะมีทั้งบำรุงให้สารอาหารที่เกี่ยวกับร่างกายให้มันแข็งแรงและก็เติบโตนะคะมีใครบอกได้อีกไหมว่ากินอะไรนะบำรุงกระดูกและฟันได้อีกฮัลโหลมีผักไหมคะ มีผักใช่เอ๊ะใครบอกกินนมเมื่อกี้ มารับขนมเลยใช่ดื่มนมวันละ 1 ถึง 2 แก้วบำรุงกระดูกและฟันได้ด้วยอะไรคะ ซับอะไรสามปกติเรากินนมที่โรงเรียนกี่ถุง หนึ่งถุงบางคนอยู่ที่บ้านตื่นเช้ามีใครกินนมบ้าง ฮัลโหลพี่ขา ว้าวน่ารักจังเลยคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากเลยเตรียมนมให้ลูกกินด้วยนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญของการดูแลฟันได้ดีที่สุดคือการ แปรงฟันทีนี้วันนี้ก็เลยจะมาสอนการแปรงฟันเดี๋ยวจะมีคนออกมาสาธิตข้างหน้าด้วยนะใครจะแปรงฟันได้ดีและถูกหลักบ้างนะคะ เอาฟันใหญ่แล้วกันเนาะ ถ้าแปรงฟันไม่ดีก็เป็นอย่างนี้ไหม ใช่ไหมใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยฟันผุหรือฟัน เหลืองมีคราบอย่างเงี้ยเกิดจากอะไร ไม่แปรงฟันอย่างน้อยควรแปรงฟันวันละ2 ครั้งอย่างน้อย2 ครั้งแต่ตอนนี้ทุกวันนี้เราแปรงฟันที่โรงเรียนตอนเที่ยงไหมคะ แปรงเราแปรงฟันที่โรงเรียนเหมือนกันวันนี้คุณครูเลยจะสาธิตวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีให้ทุกคนดูนะคะอันนี้เรียกว่าฟันอะไรนะ อะ ไม่มีใครบอกได้ไหมไม่ใช่
ฟันผุครับฟันผุ ฟันผุ
ฟันผุ ฟันอะไรนะคะนี่มาเอารางวัลข้างในสุดเรียกฟันกรามค่ะลูกขา ฟันข้างหน้ามีหน้าที่อะไรมีใครบอกคุณครูได้บ้าง
กินครับ
เอาไว้อะไรอ๋อ
เอาไว้เคี้ยว
ไม่ข้างหน้านี่ใครมีใครรู้ไหมเอาไว้อะไรนะเอาไว้กัดใช่เก่งมากนี่กัดแล้วมีใครรู้ไหมว่าฟันเขี้ยวข้างหน้าตรงนี้แหลมๆไว้ทำอะไร ไม่ทำอะไร ไม่ได้แกะไว้ทำอะไรคะ ทุกคนเคี้ยวมาเลยดิทำฟัน ไว้อ้าวเอาไว้อะไรคะฉี่เวลาอาหารที่มันเป็นชิ้นใช่ไหมคะลักษณะฟันเขี้ยวมันจะเป็นแหลมๆโอเคไหมคะไว้ฉีกได้นะคะอ่ะสาธิตวิธีการแปรงฟันวันนี้สาธิตการแปรงฟันวันนี้นะคะมีทั้งหมดกี่ซี่นะฟันแท้ ฟันน้ำนมมีกี่ซี่คะ ฟันน้ำนมจะเริ่มขึ้นตอนอายุ6 เดือนที่สามีคนตอบได้ไหมนี่ 6 เดือนถึงอายุ 6 ขวบ ในใคร7 ขวบ ใคร7 ขวบแล้วป.1 7 ขวบหรือยังคะลูกป.1 7 ขวบหรือยัง7หรือยังคะในใครอายุ Happy Birthday ตอน 7 ปีบ้าง มีใครรู้ไหมนี่ป.1 7 ปีไหมนี่ป.2 กี่ปี เออป.2 8 ปี แสดงว่าฟันน้ำนมจะเริ่มขึ้นตอนอายุ 6 เดือนแวะแวะนี่ บางคนเกิดมายังไม่มีนะลูก แต่มีความผิดปกติแค่ไม่กี่คนในโลกใบนี้ที่แวะแวะเกิดมาแล้วมีฟันขึ้นมา แต่นี่ผิดปกตินะคะ ไม่นี่นะไม่ดีต่อร่างกายนะคะ เวลาดูดนมแม่ฟันโดนนมได้ไหม เจ็บสิคะแม่ก็เจ็บสิคะเออเพราะฉะนั้นเด็กไม่ควรมีฟันขึ้นมาตอนที่ดูดเต้าจากแม่นะคะเออเพราะฉะนั้นใครที่เกิดมาแล้วมีฟันเนี่ยแสดงว่าผิดปกติโอเคไหมคะทีนี้ฟันน้ำนมจะเริ่มหลุดแล้วมีฟันแท้ขึ้นมาตอนลูกๆอยู่ป.1ใช่ฟันแท้จะเริ่มขึ้นมา ใครบอกได้ไหมว่าฟันน้ำนมขึ้นข้างบนหรือข้างล่างก่อน ข้างไหน ใช่ข้างล่างก่อนกี่ซี่ เก่งมากสองซี่มาประถมเลย เออสองซี่ก่อนติ๊งน้องตรงนี้อันเล็กๆอันนึงเป็นสีแบบไหนนะ ใช่เป็นสีขาวๆแบบนี้เลย การที่ฟันมีรอยหยักผิดปกติหรือธรรมชาติ?